คือวันนี้นะครับก็สิ่งที่ผมจะต้องทำให้ด่วนที่สุดก็คือเราต้องเอา cell site on ให้ได้นะครับคือ cell site ที่เนี่ยมีอยู่ประมาณ1,000 cell site นะครับแต่คราวนี้เนี่ยใช้ได้ประมาณ 400-500 cell site แต่มันมี cell site หลักๆอยู่ 5-6 จุดของแต่ละค่ายนะครับ 5-6 จุด ซึ่ง เราต้องการเครื่อง gen เข้าไปนะครับตอนนี้ก็กำลังหาทางเช่ารถอยู่เพื่อจะขนเครื่อง generator เข้าไปติดใน cell site แต่นี้เนื่องจากน้ำมันท่วมเยอะมากสูงมากนะครับ ก็เราต้องทยอยเข้าไปนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขาดน้ำมันเพื่อที่จะไปปั่นเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็วันนี้ครับยังไงมี cell site on ถ้า 5-6 จุดของแต่ละค่ายใน on เนี่ยวันนี้สถานการณ์จะดีขึ้นเยอะครับ
ท่านคะแต่ว่าในพื้นที่พอรถกระจายสัญญาณมันเข้าไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่น mobile ของ AIS และ True เข้าไปไม่ได้พอน้ำมันท่วมสูงแก้แบบไหนนอกเหนือจาก cell site
ใช่ครับต้อง cell site on อย่างเดียวครับเพราะ รถ cell site ที่ mobile เข้าไปเนี่ยเป็นรถเล็กใช่ไหมครับถ้าน้ำท่วมลึกๆเนี่ยเข้าไปไม่ได้อีกแล้วนะครับนี่เราก็เลยต้องเอารถของทางกรมชลกับทางทหารเพื่อจะขนเครื่อง generator ซึ่งรถ10 ล้อขนเข้าไปให้เรานะครับแล้วเดี๋ยวช่างของแต่ละค่ายก็จะเข้าไปติดตั้งแล้วก็จะ on สัญญาณขึ้นมา
ชาวบ้านสงสัยว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นสัญญาณที่มันหายไปติดๆขาดๆไปเพราะว่า cell site มันได้รับผลกระทบที่น้ำมันท่วมขัง
ผมต้องเรียนนี้ก่อนนะครับ cell site เนี่ยอยู่ได้ด้วยการไฟฟ้าอยู่ด้วยไฟฟ้าพอการไฟฟ้าดับสัญญาณดับไปทั้งจังหวัดใช่ไหมครับ ตัวสำรองก็คือเครื่อง generator แต่ต้องใช้น้ำมันนะครับน้ำมันก็จะมีอยู่ในระดับหนึ่งถ้า cell site ใหญ่ใช้น้ำมันหรือใช้เครื่อง gen เนี่ยแต่คราวนี้เนี่ยพอน้ำมันท่วมก็เข้าไปเติมน้ำมันไม่ได้ นะครับส่วน cell site เล็กใช้เป็นแบตเตอรี่ ก็เข้าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ได้มันก็เลยทำให้เกิดว่าสัญญาณ cell site มันดับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการแก้ไขอยู่ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาจุดหลักๆขึ้นมาก่อนนะครับ
คาดการณ์ว่าตอนนี้